ตอนนี้เข้ามาอยู่ในสวนยางอ่าแล้วก็พวกกล้วยเนี่ยอยู่ในสวนยาง ก็พอฉีดต้นยางแล้วก็ฉีดมาโดใส่พวกกล้วยพวกอะไร เห็นไหมลูกมันลูกมันสวยไหมขนาดต้นแค่นี้นะเนี่ย ลูกมันสวย <laughs> แสดงว่ามันมีอ่าฮอร์โมนอะไรดีๆอยู่ในพืชของเรา เนี่ย
ปกติต้นกล้วยที่ปลูกตามสวนยางจะไม่ขึ้นใช่ไหมครับพ่อ
ไม่มันมันไม่ไม่ไม่ขึ้นขึ้นก็ไม่ไม่เข้าท่าเหมือนตรงนี้เห็นไหมอ่าถ้าฝนมีมันจะมันจะพุ่งขึ้นอีกนะเนี่ยโตขึ้นอีกเนี่ยเห็นไหม
จากต้นยางที่มันไม่ออกแล้วใช่ไหมพ่อที่จะปิดแล้วใช่ไหม
ครับ คิดจะปิดแล้ว เพราะว่ามันมันไหลแค่ปิดปิดที่เล็กๆ
อ๋อจะปิดแล้ว แล้วไอ้ฉีดกี่วันนะพ่อที่เนี่ย
ไอ้ตรงนี้ฉีดเป็นครั้งที่สองแล้ว
อ๋อครั้งที่สองแล้ว
อ่า
เจ็ดวันครั้ง
จะอยู่ประมาณอ่าประมาณสิบสี่วัน
สิบสี่ไปสิบสี่วัน อันนี้ดูน้ำยางนะครับหนึ่งมีดนะครับกรีดนะอันนี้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 กรีดอ่าเพิ่งกรีดเมื่อคืนใช่ไหม
อืม อืม กรีดคืน
อ๋อกรีดเมื่อคืนนี่นะดูน้ำยางครับเทียบ
อ่า
อ่ากระโปรงนี้ใหญ่นะครับ แต่น้ำยางออกมาแบบโอ้โหสุดยอดเลย
เออ
นะครับ น้ำยางนะครับเนี่ยแถวนี้หมดเลยใช่ไหมพ่อแถวนี้
หมด ไปหมดเลยแถวนี้
อ๋อปกติจะปิดอยู่แล้วนะครับ
จะปิดแล้ว
โอ้ดูน้ำยางแต่ละต้นนะครับ
เพราะว่าคนอื่นเขาปิดกันหมดนะมีแต่เราเหลือแต่เรา
โอ้ถือว่าถือว่าเยอะมากนะครับน้ำยาง
อ่า เห็นมันออกก็เลยเอาเอากรีดต่อไปอีก
ต้นนี้ใช่ไหมที่พ่อบอกว่ามันไม่ออก
<laughs> มันไม่ออก
อ๋อดูดูแต่การกรีดนะครับ
<laughs> ดูกรีด
ดูการกรีดรอบต้นเลยนะครับ อันนี้ไม่ออกนะครับนี่ดูวิธีการกรีดนะอันนี้มันคือไม่ออกอ่ะกรีดรอบต้นเลยนะครับ
เออ อืม ครับ
รอบต้นเลยยางมันไม่ออก
อ่า
นะครับ แต่พอเห็นพ่อบอกพอใช้ G Speed เราเนาะ
อืม
พอใช้ G Speed เรานะครับ ดูน้ำยางนะครับ
เอาเอา
จากไม่ออกนะครับ
เออเอาไปขายแล้วเด้อเธอก่อนนะ
เออ เออ เอาไปขายแล้วเนี่ยเห็นไหมจากไม่ออก
ครั้งก่อนเอาไปขายแล้วนี่ไอ้นี่
อืม
เมื่อเช้านี่เองเนี่ย
อันนี้กรีดกรีดเมื่อคืนนี้ครับ
เออเออ
กรีดเมื่อคืนนี้
เนี่ยเมื่อคืนเนี่ย